กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต่ายมาแต่บ้านน้องนัดพี่น้องเอ้ย หากะฮอดเฮือนฮอดซาน มาฮอดเฮาก็สิเข้าไปครัวพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นไปอยู่ในครัวพี้ อู้ ทักทายกล้องแหน่ถ้าแม่
สบายดี สบายดีพี่น้อง
น้องบิว
สบายดีป้าลุง
นี่เป็นน้องลิงพี่น้องเอ้ย
สบายดี
จักเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้
ป้าลุง
โอ้
แต่งผ้าขาวบอกแม่
น้องลิงเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นก็ย่างปลาพี่น้อง ป๊าดโธ่
ย่างปลา
แม่น อุ้ย ปลาก็มีแต่โตเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่พี่น้องเบิ่งคักๆ อุ้ย พู้นน่ะ โอ้ ถ้าแม่ก็มีแต่ควันไฟพี่น้องเอ้ย
ย่างปลาไปขาย เฮ็ดให้มันงาม ว่าน้องนัดมาก็สิเอาผากน้องนัดเมื่อยขายกะ
แม่น คนอุกคนเอาอยู่
ย่านเพิ่นมา ย่านมันบ่แห้ง ย่านเพิ่นมามื้ออื่น ว่าสิเอาผากเพิ่น
น้องลิงนี่เฮ็ดหยังน้องลิงนี่
เมี้ยนครัว
โอ้ น้องลิงก็ขยันขนาดเลย บ่าวต่ายบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ซุเพิ่นก็อยู่สองคนกับแม่ใหญ่ โอ้ แม่ใหญ่ก็ย่างปลาขมุกขมุมพี่น้องเอ้ย
อยู่กับแม่ใหญ่ น้องลิง น้องบิวก็ไปอยู่บ้านน้องนัด แม่ใหญ่ก็คิดฮอดน้องบิว จ่มหาบ่าวต่ายบ่พามา ว่ามื้อค่ำๆ บ่เห็นบ่าวต่ายพาน้องบิวมา แม่ใหญ่ก็ดีใจให้น้องบิวตำหมากถั่ว ปิ้งปลา
นี่ เฒ่าแม่เพิ่นก็พลิกป้านเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องลิงกะใกล้ป้าลุงอีกเลย มาทางนี้น้องบิวก็ตำหมากถั่วอยู่ปกๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พอเฮามาฮอดก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮามาฮอดแล้วจักโมงจักโมง พู้นน่ะ น้องบิว มาฮอดค่ำก็เฮ็ดกินโลดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันกิน
สู่แม่ใหญ่กิน น้องบิวฮะ เพิ่นใหญ่แล้ว พอได้เปลี่ยนมือเปลี่ยนตีนแม่ใหญ่
เฒ่าแม่ก็เพิ่น หลานเพิ่นไปเพิ่นก็คิดฮอด เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อยากให้มาแล้ว ช่อยเวียกช่อยงาน เมื่อยแม่ใหญ่ก็ดีมาแต่หาตึกสะดวกจะดุ้งบัดยาก หลานก็บ่อยู่ จักอะไรจักนึ่งข้าว จักอะไรจักเกลือไก่ ก็เลยจ่มหาน้องบิวอยู่
แม่น มีแต่นะ
พอดีบ่าวต่ายผัดพามามื้อนี้ โอ้ย ดีใจ บ่าวต่ายพาน้องบิวมา
มีแต่น้องลิงคนเดียว
น้องลิงก็ โอ้ย เพิ่นก็ไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังช่อยเขาเจ้าหั้นแหล้ว ไปเกาะชมปอกชมปูน หิ้วหูปูนช่อยเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนทางเฮ็ด หิ้วซอย แม่ก็มาแต่ตึกสะดุ้งก็นึ่งข้าวเกลือไก่ คั่วปูคั่วปลา โอ้ย ยาก
แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย คันเฮาจั่งพาน้องบิวมา เพื่อให้เพิ่นซอยเวียกซอยงานแม่ใหญ่ คันเพิ่นบ่อยู่ก็มีแต่แม่ใหญ่เฮ็ดผู้เดียว น้องลิง น้องลิงก็เพิ่นก็เลี้ยงงัว เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวเพิ่นก็ซอย
กลางเว็นเพิ่นก็หิ้วคุปอกคุปูน แต่งข้าวน้ำสู่ช่างกิน
แม่น
น้องลิงกะ น้องบิวไปบ่อยู่ แต่ก็ยังว่าน้องบิวเจาะอันล้างถ้วยบวง บัดนี้มีแต่น้องลิงผู้เดียว น้องลิงก็สิไปแล้วก็บ่ได้เฮ็ด แล้วจักเฮ็ดอะไรอันยา เปลี่ยนกัน แม่ใหญ่มาตึกสะดุ้ง แม่ใหญ่ก็ข้าวมาแล้ว 4 โมงแม่ใหญ่มาแล้ว ล้างถ้วยล้างบวง เกลือไก่
แม่น แต่เก่าก็น้องบิว คันน้องบิวบ่อยู่ก็บ่าวต่ายก็ล้างพี่น้องเอ้ย
บ่าวต่ายเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่น
อันนี้บ่าวต่ายก็บ่อยู่ น้องบิวก็บ่อยู่ เพิ่นก็เลยล้าง เพิ่นก็ได้ล้างเอง
บ่าวต่ายก็ยามอยู่ก็บ่ได้อยู่ ไปหาฟืนขาย บ่าวต่ายก็ดี
แม่น
หาฟืนตัดลักหัวขาย พอได้เงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำสู่หลานกิน สู่น้องกิน บ่าวต่ายก็ดี
โดย เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ค่อยได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยเหลือมาก็ดีใจแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายก็บ่ได้ไปตัดฟืนตัดหลัวแล้ว
อยู่เฮือนเฮ็ดเฮือน
แม่น
ได้เงิน
เฮ็ดเฮือน
เพิ่นมาซอยเหลือแล้วก็พาเฮ็ด ย่านเงินหมด
โดย
แม่ใหญ่ก็ย่านเงินหมด ก็เลยไปตึกสะดุ้งเฮ็ดปลาแดก มีคนมาซื้อก็สิขาย พอได้ตื่มกันกับว่าอันนั้นเงินเพิ่นซอยเหลือมา
แม่น ปลาแดกเฒ่าแม่เพิ่นก็เฮ็ดได้หลายเลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่เลียนๆ อยู่นี่มีแม่นหมด ปลาแดกหรือว่าปลาร้าอะไรพี่น้องเอ้ย
โตน้อยก็เฮ็ดปลาร้าโตใหญ่ก็ย่างไปขายแม่ใหญ่ก็ดี ย่างได้เป็นกระตา โตนี้ยังบ่แห้ง โตนี้ ไปขายอยู่ตลาด
แม่น เพิ่นย่างแล้วหา อันน้องนัดหรือว่าชะนีป่ามาเพิ่นก็ฝาก แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย
ป้าลุง
นี่น้องบิวเฮ็ดตำบักถั่วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องบิวก็ตำบักถั่วแล้วเลยพี่น้องเอ้ย สิพาไปพี่น้องไปเบิ่ง นี่พี่น้อง ตำบักถั่ว ปิ้งปลาอาหารแลงบักหลายพี่น้อง นี่ นี่เป็นแจ่วพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดเรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วบาด มาน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็สิได้เทพื้นแล้วบาดนี้ แล้วเฮาก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดแนวใดแน่ ว่าเทพื้น พี่น้อง เฮาก็สิมากินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อุ้ย พี่น้องเอ้ย อาหารแลงกับ อันนี้ตำบักถั่วน้องบิว ปิ้งปลา หมากแตงแม่น้องอาเนยให้มาแต่บ้านน้องนัดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ลาบเทา ลาบเทาเพิ่นลาบแล้วเพิ่นแบ่งให้พี่น้อง โอ้ย เอากิน
กิน
บ่าวต่ายก็เป็นตากล้องให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ป้าลุง มากินข้าวกับน้องบิวเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ น้องลิง กิน กิน เฮาสิเป็นตากล้องซะก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรแซ่บบ่น้อ
แซ่บ
ลาบเทานี่
ลาบเทากับฝีมือแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มกับแม่น้องอาเนย พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิ คลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวต่ายสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
สบายดีป้าลุง